สวัสดีครับคุณผู้ชมครับกลับมาพบกับผมอีกครั้งนะครับวิลลี่แมนทอสกับปศุสัตว์สวัสดี ผมบอกเลยนะครับว่าการพัฒนาสายพันธุ์ของวัวเนี่ยเป็นสิ่งสำคัญมากที่มันจะเข้ากับประเทศไทยให้ได้ คราวนี้เวลาเราพัฒนาสายพันธุ์เนี่ยมันก็ต้องมีการรีดน้ำเชื้อวัวกัน วันนี้คุณหอยลงพื้นที่เพื่อดูวิธีการ ไปดูครับว่าคุณหอยต้องทำอะไรกันบ้าง
บทบาทและหน้าที่สำคัญของสำนักเทคโนโลยีชีวภาพการผลิตปศุสัตว์มีหน้าที่ทำอะไรบ้างครับ
เรามีหน้าที่ในการวิจัยพัฒนาปรับปรุงพันธุ์สัตว์
ครับ
และขยายสัตว์พันธุ์ดีสู่เกษตรกรโดยเทคโนโลยีชีวภาพครับแล้ววันนี้เราจะมาดูการสร้างพ่อพันธุ์โคนมพันธุ์ Tropical Holstein
ครับ
นะครับซึ่งเป็นสายพันธุ์โคนมหนึ่งเดียวของประเทศไทยและหนึ่งเดียวในอาเซียนครับผมโน่นเลยครับฝั่งข้างหลังของ
นุ้ยตายแล้วโอ้โหนี่นี่หนึ่งเดียวในอาเซียนเลยฮะ
ครับ
แล้วจุดเด่นนะฮะของสายพันธุ์นี้มันมีลักษณะเป็นยังไงครับ
เป็นโคนมสีขาวดำรูปร่างสันทัดสันหลังตรงเต้านมใหญ่
อืม
แล้วก็เลี้ยงดูง่าย
ครับ
เราสามารถที่จะผลิตน้ำเชื้อ
อืม
แล้วกระจายน้ำเชื้อออกไปผสมเทียมให้กับแม่โคนมของเกษตรกรนะครับจะได้รับพันธุกรรม Tropical Holstein เหมือนกันทั่วประเทศครับแล้วเดี๋ยวผมจะพาคุณหอย
ครับ
ไปดูวิธีการผลิตน้ำเชื้อ
ฮะ
เพื่อกระจายพันธุกรรมดีๆไปสู่ฟาร์มเกษตรกรทั่วประเทศเป็นยังไงครับ
เราต้องถอยห่างสักนิดหนึ่งนะฮะต้องให้เป็นพี่เจ้าหน้าที่ฮะตอนนี้เขากำลังเกลี้ยวกล่อมมากๆนะฮะโอ้โหผมผมผมเข้าไปดูได้อีกนิดได้ไหมฮะเอาละครับตอนนี้เราต้องอยู่ห่างๆฮะนี่ เอาละครับตอนนี้แหละฮะมันรวดเร็วมากท่านผู้ชมฮะมันรวดเร็วมากครับ เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย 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 รวดเร็วมากได้แล้วใช่ไหมฮะนี่คือน้ำเชื้อของพ่อพันธุ์นะขั้นตอนต่อไปนะครับเราจะไปที่ห้องแลบแล้วเราจะนำน้ำเชื้อนี้นะฮะไปแช่แข็งฮะเขาทำกันยังไงเดี๋ยวไปดูกันฮะ
เมื่อได้น้ำเชื้อจากพ่อพันธุ์ Tropical Holstein แล้ว เจ้าหน้าที่ก็ทำการตรวจเช็คคุณภาพ ก่อนทำการบรรจุน้ำเชื้อใส่หลอด เพื่อเตรียมสู่ขั้นตอนการแช่แข็ง ก่อนนำไปแจกจ่ายต่อไปครับ
น้ำเชื้อพ่อพันธุ์ที่ผ่านการพิสูจน์แล้วเนี่ย
อืม
ก็จะถูกผลิตน้ำเชื้อกระจายลงมาตามศูนย์ผสมเทียมต่างๆเพื่อนะครับมาตรวจนับนี่แหละครับแล้วก็ตรวจคุณภาพน้ำเชื้ออีกหนึ่งรอบแล้วเราจะกระจาย
นี่นี่ใช่ไหมฮะ ครับ
น้ำเชื้อไปสู่หน่วยผสมเทียมทั่วประเทศเลยเจ้าหน้าที่ผสมเทียมก็จะเอาน้ำเชื้อเหล่านี้ไปผสมเทียมให้กับแม่โคนมของชาวบ้านเขาก็จะได้ลูกเกิดที่มีคุณภาพ
ครับ อ่า
พันธุ์ Tropical Holstein เนี่ยเป็นพันธุ์ที่เลี้ยงง่ายปรับตัวเข้ากับสภาพแวดล้อมได้ดี
ครับ ครับ
นะครับผสมติดง่าย
ครับ
นะครับให้ปริมาณน้ำนมที่พอเหมาะ
ครับ
อายุการ ให้น้ำนมเนี่ยยืนยาวนานต้นทุนต่ำแล้วได้กำไร
อ้าวดีเลย อ่า
สุดท้ายคืออะไรครับ การประกอบอาชีพโคนมของเกษตรกรเนี่ยมีความยั่งยืนครับคุณหอย
ครับผม
นี่แหละครับ พ่อพันธุ์โคนม Tropical Holstein ของเรา
ครับโหนี่นี่คือขั้นตอนสุดท้ายแล้วนะ
ครับเนี่ยแหละเราก็ตรวจนะครับเห็นไหมฮะ
เฮ้ย เร็วเร็วเกษตร
และหลังจากจัดน้ำเชื้อเพื่อส่งให้หน่วยผสมเทียมแล้ว ก็ต้องทำการตรวจเช็คคุณภาพในขั้นตอนสุดท้าย เพื่อให้แน่ใจว่าน้ำเชื้อที่เกษตรกรจะได้รับเป็นน้ำเชื้อที่ดี และมีคุณภาพที่สุดครับ
ได้ความรู้เยอะแยะมากมายเลยนะครับ การคัดสายพันธุ์เป็นสิ่งสำคัญครับ นมถึงอร่อยทุกวันนี้ครับ พบกันใหม่นะครับกับปศุสัตว์สวัสดีในคราวหน้า สวัสดีครับ